วันนี้นะครับกระถางดอกขาวนะครับ ก็เริ่มมีดอกรำไรออกมาให้แล้วนะครับผมถึงดอกไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็จะพามาบำรุงนะครับ ให้มีดอกเหมือนเดิมนะครับผมก็นะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผมก็สวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้และคุณนายตื่นสายทุกๆคนนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ปลูกยังไงให้มีดอกขนาดนี้นะครับ และก็การบำรุงยังไงนะครับทำยังไงผมมีคำตอบให้นะครับ การบำรุงต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็มีสูตรบำรุงง่ายๆนะครับ สามารถทำได้ที่บ้านกันเองได้เลยนะครับผมอุปกรณ์หลักๆเลยสามารถหาได้ตามครัวเรือนนะครับ เพื่อที่จะมาทำนะครับ วันนี้นะครับก็จะจะพาเพื่อนไปทำนะครับ เตรียมน้ำก่อนเลยนะครับหนึ่งถังนะครับห้าลิตรนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไปรดราดนะครับ กะให้พอปริมาณนะครับผมก่อนระหว่างรอน้ำนะครับผมผมก็จะพาไปใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยวันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเปลือกผลไม้นะครับ พวกเศษอาหารอะไรต่างๆเนี่ยครับ ผมจะเอาไปยัดลงถังนะครับ ถังปุ๋ยตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับทำไมผมถึงใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับ เพราะว่าพวกเศษอาหารเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับผม แล้วก็เป็นอินทรีย์สารนะครับ เราจะนำไปใส่ไว้ในถังที่ผมทำไว้นะครับ ส่วนคลิปวิธีการทำนะครับ ไปหาดูได้นะครับในช่องนะครับทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ปุ๋ยพวกนี้นะครับ เศษอาหารหมักเนี่ยเขาจะย่อยสลายตามธรรมชาติ แล้วเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยที่ดีนี่นั่นเองนะครับ ให้กับพืชผักผลไม้ของเรา แล้วก็สวนผักสวนครัวอะไรอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดมากๆ แล้วก็ลดต้นทุนนั่นเองนะครับ ก็นะครับเรานำไปใส่แบบนี้ทุกๆกระถางนะครับ ผมทุกอันเลยนะครับสำหรับคนที่ปลูกนะครับปลูกในกล่องโฟมหรือปลูกในกระถางก็แนะนำให้ใช้วิธีแบบนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้ขวดพลาสติกหรือเอ่อถังแกลลอนอะไรอย่างนี้นะครับ มาทำเป็นที่ทำปุ๋ยชีวภาพกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือถั่วพุ่มนะครับ ผมที่ปลูกไว้ตอนนี้กำลังงามเลยนะครับ ใกล้จะออกดอกออกฝักออกมาให้เราได้เก็บรับประทานแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รอให้เขาย่อยสลายแล้วกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ผมไปะผมไปรื้อดูแตงกวาก่อน วันนี้จะได้เก็บแตงกวาไหมนะนะครับ ก็ลุ้นไปตามๆกันนะครับ ก็แต่ก็เปิดดูไปดูมานะครับ ก็รู้สึกว่าเขาติดผลเยอะแล้วนะครับ ส-ส่วนปุ๋ยแตงกวาเนี่ยผมใช้อะไรไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ บอกเลยว่า work มากๆนะครับ ติดผลเยอะมากๆนะครับ ไม่เชื่อก็ดูนี่เลยนี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่เห็นไหมก้านเดียวนะครับ ติดเป็นเครือเลยนะครับ ผมก็นะครับเรามาทำปุ๋ยบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้กันเลยดีกว่านะครับ ผมวันนี้นะครับจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมใช้ปริมาณนิดเดียวพอนะครับ ผมจากนั้นตามด้วยฮอร์โมนไข่นะครับ นิดเดียวพอนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ผมถึงจะนำไปใช้งานได้ วิธีการใช้ของผมนะครับ ก็นำไปรดราดแบบนี้นะครับ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับ ผม สูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกวันนะครับผมหรือสามวันครั้งก็ดีเลยนะครับผมนี่นะครับรดราดไปแบบนี้นะครับรับรองว่าคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้พืชผักสวนครัวเราเนี่ยเจริญเติบโตมีดอกมีดอกที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ดอกดกตลอดทั้งปีนะครับบอกเลยว่าบริเวณบ้านเรานะครับมีดอกไม้สวยงามแน่ๆนะครับลองนำไปใช้ได้นะครับผมก็นะครับผมรดราดไปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับสูตรอื่นๆก็มีนะครับไปหาดูได้ในช่อง INDY GARDEN นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็พามาอัปเดตเลยนะครับนี่เห็นไหมเขาก็หากเขาได้รับการบำรุงที่ดีนะครับพวกดอกไม้แพรเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพืชผักสวนครัวก็จะงอกงามเจริญเติบโตได้ดีนะครับด้วยปุ๋ยสูตรนี้นะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมแอดมินจะเอาเทคนิคเอาวิธีบำรุงวิธีการดูแลพืชผักสวนครัวหรือคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้เรามาฝากอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย